สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่าเบื้องต้นของ Android TV ของ Aconitic นะครับ เบื้องต้นที่เราแกะกล่องมาแล้วนะครับ เราขึ้นไปที่ตั้งค่านะครับ รูปฟันเฟืองเนี่ยนะครับ เรากดที่รูปฟันเฟืองนะครับ แล้วก็ลงมาเชื่อมที่ Wi-Fi ก่อนนะครับ ลงมาเชื่อม Wi-Fi ก่อนนะฮะ นะครับ เราก็เห็นชื่อ Wi-Fi ขึ้นมาอย่างนี้ฮะ เราก็เลือกเชื่อม Wi-Fi ที่อยู่ในบ้านเรานะครับ ในที่นี้เชื่อม Wi-Fi ไปแล้วนะครับ พอเราเชื่อม Wi-Fi บัญชี Gmail ก่อนนะครับ เราก็อยู่ที่รูปฟันเฟืองก่อนได้นะครับ มาแล้วก็มาที่บัญชี Gmail นะครับ มาที่บัญชีนะครับ เราก็ใส่ Gmail เข้าไปนะครับ เราก็พิมพ์ Gmail เข้าไปนะฮะ ใส่ user password เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ เราก็ออกมานะครับ เราก็ออกมา เราก็สามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store นี่นะมาเพิ่มเติมใช้งานได้เลยนะครับ นะฮะ นี่นะครับ เราสามารถโหลดแอปพวกนี้เข้าไปติดตั้ง ในหน้าโฮมเราได้เลยนะครับ นะ